เช้าวันนี้คือจริงๆแจ้งตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วว่าจะเปิดเนี่ยก็คือประมาณวันเสาร์
วันเสาร์เนี่ยเปิดรับ 200คิว
จะรับคิว 100ไหม
100คิวขออภัย100วันศุกร์200วันเสาร์100วันอาทิตย์ปิด
100คิว ปิดจริงแต่คนไม่รู้วันนี้จริงๆนะคะก็คือเต็นท์เนี่ยยังไม่ได้มีการรื้อแล้วก็กระดาษที่แปะอยู่ด้านหน้าบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์จะมีการเปิดรับทางด้านของผู้เสียหายอีกรอบหนึ่ง200
ครับ
คิว 10 โมงเช้าคุณผู้ชมแต่ดูบรรทัดล่างให้ดีคืนเฉพาะลูกค้าที่คืนปี่เซียะเท่านั้นนะคะ
เอา
อื่นๆเนี่ยยังไม่ต้องหอบมา จะรับแค่ปี่เซียะก่อนนี่แล้ววันอาทิตย์จะหยุด1วันทำไม
อ๋อคุณฝ้าย เพราะว่าเขาบอกว่าร้านเนี้ยที่มันมีอ่ะมันมีหนึ่งคือปี่เซียะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ปี่เซียะ8ตัวกำไรข้อมือคุณผู้ชมฮะจำได้ใช่ไหม2คือเพชร ที่เรานำเสนอไป
อืม
3คือออมทอง และเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูเพราะออมทองมีหลาย episode มากเลยฮะมีหลายต่อหลายตอนเลยออม200แถมฟรีอีก200ออม500แถมอีก500เขาบอกอันเนี้ยผู้เสียหายไปบางคนน่ะไม่ได้เงินกลับมาบางคนไม่เอาทองนะออมเงินออมทองไปเนี่ยเขาบอกตอนแรกกลับมามันอาจจะเป็นเงินก็ได้เป็นทองก็ได้แล้วแต่จะตกลงกันแต่อันนี้เขาบอกว่าออมทองเก็บไว้ก่อนยังนะเพชรเก็บไว้ก่อนยังนะขอปี่เซียะเคลียร์ให้หมดก่อน
ค่ะ อ๋อไม่รู้ว่าลดแรงกดดันหรือว่าจะลดปริมาณคนที่จะแห่แหนกันมาหรือเปล่าแต่ว่ามีคนไม่ได้ดูข่าวคุณผู้ชมคะเช้าวันนี้เลยมีคนหลุดไปคุณปอแก้วค่ะแล้วก็บอกตัวเองไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงน้องฉันเป็นคนซื้อ แล้วน้องเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศก็ไม่รู้หรอกว่าน้องมันอะไรยังไงรู้แค่ว่าชอบซื้อทองออนไลน์ตัวเองก็เคยเตือนแล้วคุณผู้ชมคะไม่ฟังความเสียหายนับแสนนะคะวันนี้คุณปอแก้วบอกว่าพอน้องเนี่ยฝากของให้เอามาคืนให้ก็เลยมาเลยจากจังหวัดระยองมาถึงตอนบ่าย 3เอ้าร้านปิดไม่ทันได้ติดตามข่าวเลยไม่รู้ว่าวันนี้ร้านปิด1วันนึกว่ามาได้เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าปรากฏไม่มีเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่หอบของกลับเช่าโรงแรมอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละนอนรอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแล้วเข้าคิวค่ะและเดี๋ยวว่าจะมาตั้งแต่เช้าเลยตี 3ดูซิว่าจะได้คิวลำดับต้นๆไหมเพราะจะปล่อยแค่200คิวนี่
มีบาทหนึ่งแล้วก็50ตังค์แล้วก็ปีเสียที่แถมอะไรนะแถมสร้อยใช่ไหมคะ ค่ะน่าจะใช่ เพราะว่าพี่รับมาแล้วพี่ก็คือเก็บไว้ให้เขาเลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะอ๋อประมาณแสน นึงค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอพี่ว่า
ระยองค่ะรู้ค่ะแต่ว่าเผื่อเขามีกระดาษให้ลงชื่อก่อนอะไรเงี้ยไงก็เดาๆเอาอะค่ะ
ออกมาตั้งแต่กี่โมงเลยพี่
อ๋อเที่ยงค่ะ ก็คงต้องได้หาที่พักแถวนี้ก่อน เขาก็เครียดพี่ก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าบอกเขาแล้วว่ามีเงินให้ไปซื้อที่ร้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ฟัง เขาชอบแบบทำบุญอยู่แล้วค่ะก็เห็นคุณอะไรคุณตั๊กเหรอคะเขาทำบุญอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าแบบจะได้ช่วยคนอะไร
โอ้นี่
นี่หลายคนเลยนะบอกว่าไม่เท่าไรหรอกเรื่องทองไม่ได้อะไรมากแต่อยากจะช่วยเขาเพราะเห็นเขาเอาเงินไปทำบุญ
ใจบุญสุนทานขายของออนไลน์แล้วก็เอากำไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยไปช่วยเหลือคนยากคนจนคนไร้
จำเรื่องลุงรปภ.ได้ไหมที่บอกว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้ลุงแล้วก็ให้ตังลุงมา 3,000 ชักออก 2,000
แล้วบอกว่าเนี่ยเอาไปเดี๋ยวไปหาหมอนะที่โรงพยาบาลได้เลยแล้วไปเอาตังค์ที่บ้าน 30,000 พอไปถึงหน้าบ้านบอกไม่มีปัญญาจะทำการทำงานเองหรือยังไง
อันนี้1เคสอีกเคสหนึ่งคือคนเร่ร่อนเดี๋ยวฉันสร้างบ้านให้
สร้างให้จริงฮะแล้วก็เอาไปอยู่เก็บค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มีการบอกเหมือนกันพอเขาอันตรธานหนีออกไปทิ้งลูกเอาไว้ไม่มีใครดูแลด้วย
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะคะเพราะวันนี้เราไปตามดูซิว่ามีอีกไหม
มีด้วย
ไอ้คลิปคอนเทนต์เนี่ยทำบุญด้วยเงินบาปเนี่ยยังมีอีกไหมเจอเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกระโดดไปกระโดดมาเรื่องมันเยอะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่หน้าร้านทองจริงๆอ่ะเราไปเจอชาวบ้านอีกประมาณสัก 2-3 คนเดินทางมาแล้วถามว่าพี่เอาทองมาคืนเขาด้วยเหรอ
พี่มีปีเสียไหม
เปล่าอ่ะเห็นอยู่ในข่าวอยากมาดูสถานที่จริง
แลนด์มาร์คแห่งใหม่หทัยราษฎร์ฮะคุณผู้ชมมาเช็คอินกันหน่อยสุดท้ายแล้วเขาบอกวันนี้ไปเจอชาวบ้านเขาบอกมานะเขาบอกวันนี้หลายคนขับรถผ่านไปผ่านมาจอดแวะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ถ่ายรูปบอกนี่มาเยือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยพอไปสอบถามคนขับรถเก๋งคนหนึ่งมาจอดแวะที่หน้าร้านเขาบอกว่าเคยแต่ขับรถผ่านเพราะเป็นทางกลับบ้านแต่ไม่เคยสังเกตเลยว่าร้านทองที่เป็นข่าวตั้งอยู่ตรงนี้เลยแวะมาดูปรากฏว่าร้านปิดส่วนตัวเห็นในคลิปข่าวเนี่ยก็รู้สึกสงสารผู้เสียหายที่หลงเชื่อนะจนสูญเงินไปหลายบาทเพียงเพราะภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมาว่าเป็นคนดีอยากให้ตำรวจตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของแม่ตั๊กเพราะเห็นชาวบ้านชาวช่อง ภาพเก่าๆเมื่อ 2-3 วันก่อนที่มาอยู่ในเต็นท์มายืนรอมาขว้างของหน้าร้านทองสงสารจับใจเหมือนกัน
แปลกใจว่า จาก คนเก็บขยะขายเนี่ย โอ้จะมารวยถึงขนาดนี้เหรอคือแบบ ถ้าคือมีเงิน รวยเยอะอยู่แล้วเราเปิดร้านทองอ่ะผมจะไม่แปลกใจหรอก
เห็นเงินเขาเป็นฟ่อนไหม
ก็เขามาอวดเนี่ย แต่ไอ้ความที่อวดรวยที่เขามาโชว์เนี่ยมันจะฆ่าตัวเขาเองมันจะกลับไปฆ่าตัวเขาเองอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวสรรพากร
คือถ้าไม่ได้แบบเอาเงินมานับเป็นฟ่อนๆไม่ได้เอารถเอาอะไรมาใครจะไปรู้ว่ารวยขนาดไหน
คุณผู้ชมฮะนอกจากชาวบ้านที่มาขายจะมาขายทองแล้วก็ไม่ได้เด้งไปเพราะว่าร้านทองปิดถูกไหมและคนมาเช็คอินวันนี้มีเจ้าหน้าที่จากปคมฮะ เห็นบอกว่าเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะฮะที่หน้าร้านแล้วก็มีการมาตรวจตราแล้วก็บอกจะเก็บในส่วนของหลักฐานอะไรบางอย่างเอาไว้ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันว่าเป็นยังไงเพราะเขาบอกว่าเป็นการสืบสวนทางราชการ
วันนี้เนี่ยไม่มีแต่ว่ามีผู้เสียหายลงคลิปเอาไว้คุณผู้ชมคะเพิ่งจะ เอาของมาคืนมั้งเป็นคลิปที่ลงไปใน TikTok แล้วก็เป็นแชร์ประสบการณ์รีวิวเผื่อใครที่จะมาวันพรุ่งนี้ดูหน่อยต้องใช้เวลาน่าจะทั้งวันนะคะ
พร้อมไหมไปจ้าเช้าเลยวันนี้นะคะ หายใจปุ๊บยุบปั๊บรออะไรนะจ๊ะคืนสิจ้าระหว่างได้ราคาไปขายที่อื่นก็ไม่ได้ราคานะ 6-7 พันใครจะเอาหรือบ้าเหรอเขาซื้อของเขาซื้อไว้เก็งกำไรทีนี้ซื้อไว้แล้วขาดทุนบ้าเปล่า เต็มท้ายเลยทีเดียว เรียบร้อยนะคะเพิ่งเสร็จธุระนะคะตอนนี้ปาเข้าไป บ่ายโมง 15แล้วนะจ๊ะขนของกลับบ้านทำไมถึงขนของกลับบ้านเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดีมากๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆนะคะด้วยความที่เขาเจอกระแสกดดันมาเยอะแล้วนะคะเขาก็เลยบอกว่า พี่ยังศรัทธาอยู่ไหมพี่ยังเคารพบูชาปีเสียอยู่ไหมถ้าพี่ยังเคารพบูชาพี่เอาของแถมของหนูกลับคืนไปบูชาเหมือนเดิมได้เลยนะ แล้วก็หนูคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะซึ่งตอนนี้เต็มก็รับเงินมาเต็มจำนวนแล้วนะคะแล้วก็เราก็ยังศรัทธา เราก็ยังสายมูเราก็เลย อัญเชิญปีเสีย และก็เทพต่างๆนะคะกลับไปไว้ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้คนที่เดินทางไกลมานะคะเดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ขนของแถมมาให้ครบ
คุณฝ้ายคงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
กำไรปีเสีย8ตัวเนี่ยเอาไปคืนแล้วก็ได้เป็นเงินกลับมาแต่ของแถมอย่างที่ผมบอกไปใครซื้อทองกับไอ้กำไรปีเสียแม่ตั๊กเนี่ยต้องเอาของแถมทั้งหมดกลับไปให้ครบและจะได้เงินเต็มจำนวน
ค่ะ แต่ร้านไม่รับไว้เหรอคะ
แต่พอได้ปุ๊บเอากลับไปแต่ปีเสียของแถมทั้งหมด พี่บูชาปีเสียอยู่ไหมพี่ยังเคารพศรัทธาอยู่ไหมของแถมพวกนี้เอากลับไปได้เลย
ปีเสียตั้งโต๊ะอะนะ
ปีเสียตั้งโต๊ะที่เรามาตั้งเปิดเป็นร้านทองอะฮะคุณผู้ชมแล้วเขาบอกอันนั้นนะเอากลับบ้านได้เพราะคุณผู้ชมฮะพอไปเผาปุ๊บมันไม่มีทองมันเป็นของอ่ะ
ค่ะ เรซิน
เป็นเลซิ่งเป็นของปลอมนี่ปีเสียอย่างเงี้ย
เป็นเรซิน เป็นเรซินแล้วก็เป็นกระดาษ
เป็นกระดาษ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ไปเจอคุณไอติมค่ะคุณไอติมมาจากสระบุรีแล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น FC ของแม่ตั๊กซื้อมาเนี่ยปีเสีย8ตัวปี 2563 29,911 บาทแล้วตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ของแถมเป็นแผงขนาดนี้วันนี้เอากลับมาหมดเลยนะคะเพราะทางร้านไม่ได้รับคืน
เหมือนของเราเลยเนาะที่ตั้งโต๊ะไป
ใช่เหรียญไอ้ไข่รูปปั้นไอ้ไข่แผ่นทองคำ รูปสัตว์รูปปั้นพระพิฆเนศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาเห็นว่าอู้แม่ตั๊กเป็นคนสู้ชีวิตขยันทำมาหากินแต่มันมีเรื่องหนึ่งคือวันที่สั่งซื้อแล้วของมาส่ง ของแถมเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็มีเยอะแต่จริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากได้ของแถมอะไร ปี่เซียะที่จะใส่คุณผู้ชมคะกำไลใช่ไหม
ที่เป็นกล่องสีทองทีมงานเขาเปิดภาพตอนแรกที่เขาเปิดกล่องสีทองมา
เขาบอกตกใจเลยหยิบปี่เซียะขึ้นมาเบามากใช้คำว่าเบาหวิวแล้วพอใส่เข้าไปลักษณะคือใส่ปุ๊บยุบปั๊บทองอะไรมันยุบ ยังไม่ทันจะผ่านการใช้งานอะไรเลยค่ะพอใส่แล้วยุบเลยก็เลยใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เซฟไม่กล้าหยิบออกมาใส่อีกเลย
เพราะกลัวจะบุบ
กลัวมันจะบุบนั่นแหละค่ะจนกระทั่งทางร้านบอกว่าเดี๋ยวจะรับซื้อคืนก็เลยหอบหิ้วทุกอย่างไปแล้วก็ได้เงินคืนมาค่าปี่เซียะแต่ทางร้านคืนของแถมกลับมาบ้านให้ด้วย
ว่าปีเสีย8ตัวเราก็อยากได้พอดีก็เลยแบบเราก็ได้ในจังหวะที่ราคามันไม่สูงมาก 29,000 เรามีกำลังซื้อรีบ F รีบโอนเลยแต่พอวันที่มาถึงของแถมมันเยอะมากเยอะมากจนเราเปิดไปเจอปีเสียจริงๆอะยกขึ้นมาคือมันเบาวิวเลย คือใส่ปุ๊บยุบปั๊บก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้5ปีก็อยู่ในตู้เซฟแล้วก็จนมีข่าวหนูก็เลยเอาไปคืนเลยเขาบอกว่าต้องหาของแถมให้ครบด้วยกูเอาไปให้คนนั้นขึ้นบ้านใหม่คนนี้ แล้วก็แบบ ต้องไปขอ เอามาคืนกันให้บรรดาลูกทงลูกทีมก็มาคืนให้หนูก็ F มาตอนแรกว่าเป็นสร้อยคอพร้อมปี่เซียะเส้นละ980กว่าบาทใช่ไหมคะซึ่งมันก็บางมากๆแล้วก็เอามาตั้งใจว่าจะให้ลูกทงลูกทีม สรุปแล้วลูกทีมก็ไม่เอาเขาบอกว่าพี่หนูเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
ไม่เอาแล้วปี่เซียะ
ไม่เอาไม่ F แล้วค่ะ ใครจะ F ล่ะคะ
ไม่ F แล้วค่ะใครจะไป F แล้วไม่รู้ว่าเขาจะขายอีกไหมเพราะหลังจากนี้เห็นคุณแม่ตั๊กเขาบอกว่าเขาจะปิดร้านแล้วนี่
ปิดกิจการคุณจะบอกปิดร้านเขาบอกจะปิดกิจการแต่เขาจะเคลียร์ก่อนนะเคลียร์ของทั้งหมดเนี่ยไอ้เรื่องปีซงปีเสียเนี่ยเคลียร์ให้หมดก่อนแต่เรื่องออมทองเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงนะฮะเขาบอกเคลียร์เรื่องปี่เซียะที่เป็นประเด็นสังคมอยู่นะขณะนี้ให้หมดแล้วจะปิดกิจการไม่ทำแล้ว
หลังจากนี้ต้องเคลียร์อีกหลายเรื่องเรื่องของการทำบุญคุณผู้ชมคะหลายคนที่อุดหนุนคุณตั๊กเพราะเห็นว่าสู้ชีวิตด้วยแล้วก็พอตัวเองร่ำรวยแล้วเนี่ยก็เหมือนกับช่วยคนยากคนจนไปหมดเลยอมรินทร์ทีวีไปเจอ2คลิปตามไปหาข้อเท็จจริงอ้าวไม่ช่วยจริงนี่หว่า
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ค่ะหน้าฉากอย่างหนึ่งหลังกล้องอีกอย่างหนึ่งวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปแล้วคนแชร์กันเยอะมากยายสวิงขายไก่ย่างส้มตำอยู่ริมหาดที่จังหวัดระยอง คุณตั๊กเคยไปช่วยแล้วก็ไปถ่ายคลิปเอาไว้สมัยนั้นบอกอุ้ยยายเนี่ยลำบาก90กว่าแล้วคุณยายอ่ะแล้วเดี๋ยวจะช่วยสร้างบ้านให้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพายายเปิดบัญชียายคิดว่าหนูเป็นหลานแท้ๆของยายไหม แท้ๆจ้ะ ยายต้องเข้าใจว่าเงินที่หนูให้เนี่ยให้ยายกินให้ยายใช้ไม่ใช่ว่าให้ลูกหลานยายมาเอาเงินไปฟรีๆนี่นะฝากไว้ให้ 10,000 บาทมีหักค่าบัตรค่าเมสเสจไป300กว่าบาทเหลือ 9,680 บาท แกไม่รู้ใช่ไหมว่าทำงาน
เพราะเราไม่บอก
นี่ก็เป็นขนมซื้อมาให้คุณยายนะคะเดี๋ยวเงียบมาก
นี่ฮะคุณผู้ชมวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่ระยองเลยแล้วก็ไปดูเขาบอกว่าไปเจอยายสวิงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ยายยังขายส้มตำไก่ย่างเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมตอนนี้ยายสวิงอายุ91แล้วฮะแล้วก็บอกเหมือนกันบอกที่แม่ตั๊กมาให้การช่วยเหลือสร้างบ้านช่วยเหลือด้านต่างๆถามยายจริงไหม ยายบอกว่าเฮ้ยจริงคุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลวันนั้นเองเนี่ยแม่ตั๊กช่วยเหลือเหมาไก่ย่างส้มตำ 3,000 ถึง 4,000 บาทแล้วก็ตามคลิปเลยฮะโอนเงินช่วยเหลือ 10,000 บาทเปิดบัญชีให้แล้วก็สร้างบ้านให้หนึ่งหลังโดยมีการบอกเหมือนกันว่าตอนนั้นเองเนี่ย ปาไปดูบ้านพักของยายสวิงมีการสร้างไว้เกือบ2 ปีแล้วนะฮะสภาพบ้านส่วนที่เป็นเหล็กก็เริ่มผุเริ่มกร่อนไป สภาพบ้านเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเป็นสนิมแหละเพราะมันอยู่ริมทะเลใกล้ๆกับทะเลโดยเจ้าของที่ก็อนุญาตให้ยายอยู่ฟรีแล้วก็มีการสร้างบ้านแบบน็อกดาวน์เกิดขึ้น โดยทั้งหมดทั้งมวลก็ยืนยันว่ายายสวิงบอกนะงานเนี้ยเคสเนี้ยแม่ตั๊กช่วยจริงลองฟังเสียงดูฮะ
ยาย
แต่เขามาเหมาขายของแกเขาก็แจกกัน
อืม แล้วนอกจากที่ว่ามาเหมามาแล้วให้เงินแล้วมีอื่นไหมมีแบบซื้อสร้างบ้านให้ไหม
เขาสร้างให้ก่อนนั้นแหละลูก
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริง
อืม แล้วเงินเห็นว่ามีเงินฝากนี่ฝากเท่าไหร่อ่ะ
ยายนะ
ที่เขาที่เอาเงินมาให้ยายประมาณ
ใช้หมดแล้วลงทุนมั่งให้คนป่วยมั่ง
กี่บาทไหน
เขาให้แค่10,000เดียวที่ลงบัญชี
ผู้ชมขวามือคือบ้านที่เริ่มเป็นสนิมนะคะหลังคาสังกะสีที่สร้างเอาไว้เพราะอยู่ใกล้ทะเล
เออ
ในขณะเดียวกันเรื่องเงินที่พายายไปเปิดบัญชีถามว่ายายได้ใช้ไหม ยังไม่ได้ใช้
อืม
เพราะวันนี้คนที่เขาคอยดูแลยายจริงๆคนในหมู่บ้านเองเขาก็บอกมีคนดูแลอยู่เรื่องของเงินที่เปิดบัญชีเอาไว้สมุดบัญชีกลางให้ดูค่ะยัง
เออ
10,000 บาทเหมือนเดิมไม่ได้มีการถอนเลยตั้งแต่วันที่คุณตั๊กพายายไปเปิดบัญชี 10,000 แล้วโดนหักค่าบัตรนิดหน่อย
ครับ
ยายก็ไม่ได้กดเลยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้สิ่งที่ยายได้ใช้ก็คือบ้านที่คุณตั๊กบอกสร้างให้แล้วก็เงินที่อยู่ในบัญชีนอนอยู่เฉยๆทีมงานยืนยันว่าตอนนี้ดูแลกันอยู่นะคะไม่ได้มีการถอนไปไหนเพราะเขาบอกว่าถ้าถอน SMS มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณตั๊ก แล้วก็คุณยายเองก็ยังเลี้ยงชีวิตด้วยการขายไก่ย่างส้มตำเนี่ยเหมือนเดิม
ให้เงิน10,000คือ ช่วงที่มาเปิดบัญชีให้นะครับ จากนั้นก็ การให้เงินผมไม่ทราบว่าให้หมื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าการให้เงินของคุณยายเขาให้จริง แล้วก็ไม่มีการเอาเงินคืนครับ ให้จริงๆหลักฐานการโอนเข้าบัญชี บัญชีอยู่ที่ผมเนี่ยครับ
แต่ว่าที่ข้อมูลมันออกไปว่ามาทุกครั้งก็ให้ครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นอะไรเงี้ย
อ๋ออันนั้นไม่
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับไม่ทราบครับให้ตาม
นี่ฮะคุณผู้ชมอ่ะอันไหนจริงเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าให้จริงไหมเคสนี้ให้จริงทำจริงนะฮะและก็ไม่มีการชักคืนเหมือนกับที่เราไปเจอมา อีกสักเคสหนึ่งไหมคุณฝ้าย
อันนี้ดีกว่าเขาบอกว่ามีการเหมาส้มตำแล้วเอามาแจกชาวบ้านแถวแถวน่าจะแถวโรงงานนะคะแล้วก็บอกเนี่ยคนมาขอข้าวอะไรเต็มไปหมดเลยจนคุณเบียร์เนี่ยต้องออกมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงงาน
ยายเก็บไปกินข้าวนะคะ มีร้านน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเผื่อร้อนได้กินน้ำดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะกินได้อิ่มเลยนะคะ อ่ะคุณยายซื้อกับข้าวเย็นนะคะ
ขอให้ช่วยเหลือคนอย่างนี้ไปตลอด
ยายมาที่นี่สิคุณตาเขาทำบุญยายมาเองแต่ไม่มีคนจองมาเหรอ ไม่หนูไม่ได้ให้พนักงานติดต่อยายไปใช่ไหม
ยายไม่รู้เรื่องเลย
แล้วยายมาเองห่อละเท่าไหร่อะคะ
ห่อละ10 200 ห่อขนม30 กล่อง
เยอะไปไหม
ครับผมนะฮะวันนี้ก็เปิดโรงทานนะครับวันเกิดน้องเคที่วันนี้ก็อยากทำบุญให้กับชาวบ้านนะครับอยู่ละแวกนี้ก็คือรามอินทรา65ก็อยากให้ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้อิ่มอร่อยนะครับวันนี้เราเลี้ยงอะไรบ้างวันเกิดน้องเคที่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านประจำอร่อยก๋วยเตี๋ยวอะไรครับตัวนี้
อยากรู้ว่าอร่อยไหมเดี๋ยวต้องขอชิมก่อนนะคะ
ร้านต่อไปก็เป็นลูกชิ้นทอดและลูกชิ้นย่าง
อันนี้ก็เป็นร้าน
ค่ะเอาคนชาวเน็ตก็ตั้งคำถามอีกคอนเทนต์หรือเปล่าคือตอนนี้ทุกคนระแวงไปหมดแล้ว
ระแวงไปหมดฮะอมรินทร์ทีวีตรวจสอบให้เขาบอกว่าไปเจอคุณแอนแม่ค้าขายส้มตำแล้วก็เป็นส้มตำรถเข็นที่อยู่ในคลิปด้วยฝั่งตรงข้ามกับโรงงานแม่ตั๊กก็บอกว่าที่ผ่านมาแม่ตั๊กมักจะเหมาส้มตำแล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านที่ผ่านมาผ่านไปหน้าโรงงานประมาณเดือนละครั้งนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้ประมาณ 2-3 ปีแล้วแม่ตั๊กก็จะเหมาส้มตำไก่ย่างเนี่ยประมาณสัก 4-5 พันแล้วก็ทำแจกโดยสุดท้ายแล้วเขาบอกแต่ละครั้งเองก็จะไลฟ์สดทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียซึ่งชาวบ้านในซอยกระต่างพื้นที่ก็จะเข้ามาเห็นมีการบอกเหมือนกันการแจกอาหารไม่ได้มีการแจกทองหรือสินค้าอย่างอื่นนะแจกอาหารก็แจกอาหารเหมือนกันลองฟังเสียงดูฮะ
ก็บ่อยนะคะประมาณแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ 4-5 พันค่ะ ก็คือเหมา ยกร้านไปตั้งหน้าตึกเขาเลยค่ะแล้วก็เขาก็จะตำแจกคนที่ผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สดแจกพวกลูกน้องแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแจกจริง
แจกจริงค่ะจะแจกเป็นของกินค่ะแต่บางวันพี่ก็หยุดไงถ้าบางวันเขาเจอที่เขาแจกคนอื่น
เนี่ยค่ะอะไรทำจริงก็ต้องตรวจสอบให้ว่าเขาทำจริงอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันร่วมงานกับเจ๊แขกแหกปากฉายาใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นบอกเดี๋ยวโอนเงินเลยหน้าไลฟ์ใครกดไลค์กดแชร์จะโอนเงินให้
ก็ต้องรู้ว่าใครตัวจริงตัวปลอมมันจะแค่
ตัวจริงก็ต้องมีโบค่ะ หรือเขาตัวผู้
กินม้าไปเหรอ
น้องเป็นสาวอังกฤษน้องเป็นผิดที่ว่าน้องมีบ้านที่ หมู
จะไปยืนรอทำบ้าอะไร 4-5 ชั่วโมง
อย่างพัทยาเนี่ย
ขนมครกร้านอื่นเขาก็มีขายขนมครกร้านอื่นเขาก็มีขาย
เนี่ยขนาดจ้า
เล่นหัวได้อย่าเล่นอย่างอื่นนะ
ไม่มีโอกาสจ้าไม่สามารถเอาหินยายของใครมาทิ่มกับหินตาของหนูได้ค่ะ
อย่าเล่นหัวแม่
คุณผู้ชมดูทั้งคลิปไม่ไหวแต่ในคลิปนี้บอกว่าใครกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะโอนเงินให้โอนจริงไหมวันนี้เราไปเจอคุณแขกค่ะเห็นบอกว่าเดิมทีเนี่ยเป็น FC ของเจ๊ตั๊กอยู่ก่อนแล้วแล้วก็มีการจ้างงานการไปไลฟ์สดแล้วก็ไปขายของส่วนในคลิปถามว่าใครกดไลค์กดแชร์โอนเงินจริงไหมโอนจริงนะคะ อันนี้โอนจริงเหมือนกันแล้วก็จากการติดตามข่าวก็ตกใจเพราะก็คิดว่าที่ผ่านมาเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากิน ก็ไม่คิดว่าจะมีข่าวแบบนี้แล้วก็เคยร่วมงานกันก็ในฐานะที่รู้จักกันนะเนาะก็ฝากให้กำลังใจผ่านอมรินทร์ทีวีถ้าไม่ได้ทำผิดจริงก็ออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดดีกว่า
ติดตามเขาก่อนอยู่แล้วค่ะก็มีโอกาสร่วมงานกับเขาได้ประมาณ3 ปีได้แล้วค่ะเขาจ้างงานหนูไปหนูก็ทำงานเต็มที่แล้วสักเวลาไลฟ์สดเขาก็แบบขายของปกติอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จริงจังในการทำงานเวลาไปเขาก็เป็นกันเองกับเราอย่างเงี้ยค่ะสำหรับใครที่กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าพูดต่อหน้าต่อไลฟ์สดอย่างเงี้ย ก็จริงค่ะแจกจริงค่ะแบบว่าสมมติว่าเปย์ค่าข้าวแบบค่าคนที่แชร์500 1,000อะไรเงี้ยเขาก็โทรแล้วเขาก็โอนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอนจริงค่ะเห็นใจทั้งผู้เสียหายแล้วก็เห็นใจทางเจ้าของด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นไม่กลัวค่ะพี่เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจค่ะถ้าอะไรที่เป็นแบบประโยชน์ต่อสาธารณชนหนูก็พร้อมที่จะไปได้ค่ะเรื่องนี้ก็จะสอนให้รู้นะคะการที่เราจะซื้อของออนไลน์เราต้องเช็คให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่กำลังแบบดูข่าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจทั้งผู้เสียหายแล้วก็ถ้าแม่เขาไม่ได้ผิดอะไรก็ให้เขาออกมาชี้แจงอะไร
คุณผู้ชมคะที่ต้องไปสอบถามของแต่ละคนเพราะอย่าลืมว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ปคบ.แล้วก็อีกหลายหน่วยงานจะเรียกอินฟลูเอนเซอร์ที่เคยร่วมงานกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยเข้ามาสอบว่าใครเข้าข่ายบ้างแล้วเจ้าหน้าที่ต้องไปนั่งดูคลิปทุกคลิปนะคะ
อมรินทร์ดูก็ตาแฉะเลยฮะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปรื้อทั้งหมดว่า ดารานักแสดงที่เคยร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊กอันนี้บางส่วนนะฮะคุณผู้ชม ยังไม่นับรวมอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะมีคุณใบเตย ลิลลี่เหงียนถูกไหมเจ๊กบบางลำพูหนูรัตน์ครูไพบูลย์แมงปอผู้กัน เท่านั้นยังไม่พอคุณจ๊ะนงพนีคุณแก้มบุ๋มคุณไอซ์ปีชยานาราเคฟกระเทยเปิ้ลไอรินโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ โอ้ย คุณเจนนี่ยิวลีน่าจังโมอามีนาพิงกี้สาวิกาแน็กชาลีก็ไป
ค่ะอันนี้เป็นส่วนของศิลปินนักแสดง
ครับ
แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์อีกหลายท่านคุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตรวจสอบว่าอยู่ในคลิปไหนบ้างแล้วแต่ละคลิปมีความผิดไหม เพราะถ้าใครเข้าข่ายเจตนาหลอกลวงพูดนี่บอกว่าเนี่ยซื้อทอง 99.99 แล้วเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงขึ้นมาเดี๋ยวอาจจะโดนดำเนินคดีด้วยอีกหนึ่งเหตุการณ์ทางด้านของทนายเดชาวันนี้ให้สัมภาษณ์อีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของเจ้าหน้าที่ปคบ.แล้วก็ตำรวจไซเบอร์ที่อยู่ในคลิป ขออภัยในภาพที่ถ่ายร่วมกันกับแม่ตั๊กคุณเดชาบอกว่าก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรึกษาหารือในเรื่องของคดีแต่มั่นใจว่าไม่น่าจะช่วยเหลือกันแน่นอนเพราะคงไม่มีใครกล้าเอาชื่อเสียงแล้วก็ตำแหน่งเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะแต่ถามว่า สงสัยไหมว่าเขาจะมีเรื่องของการลงทุนธุรกิจอะไรร่วมกันไหม อันนี้จากการตรวจสอบไม่มีการร่วมธุรกิจกันแต่อย่างใด แล้วก็ข้อหาที่ทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อยากจะให้สอบเรื่องของการฟอกเงินหรือทำธุรกิจสีเทาที่คุณอัจฉริยะบอกว่าแม่ตั๊กเนี่ยมี connection กับตำรวจแล้วก็นักการเมืองทนายเดชาบอกว่าน่าจะเป็นการกล่าวอ้างโดยที่ยังไม่มีหลักฐานนะคะแต่ข้อหาหลักๆตอนนี้คือคดีโฆษณาเกินจริงกับเรื่องของข้อหาฉ้อโกงค่ะ
สอบถามไปยังกองบัญชาการพวกนี้แล้ว นะตำรวจผู้ใหญ่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็คนที่ไปนั่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ว่าเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันมานานแล้วแล้วก็ไม่ใช่คนที่เป็นพนักงานสอบสวนหรือเป็นเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับ ไม่มีผลพอรู้จักกันมานานแล้วเขาก็ต้องปรึกษาหารือเพื่อนฝูงเป็นเรื่องปกติ ตำรวจกับนักธุรกิจ นะไปคบกันแต่ถ้าเกิดไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายช่วยเหลือวิ่งเต้นคดี นะครับมันมีพยานหลักฐานก็ถูกไล่ออกนะก็ขอให้มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะส่วนเรื่องการตำรวจ ไปคบกับคนทำธุรกิจเนี่ยมันเรื่องปกติ นะครับเรื่องปกติถ้าไม่ได้ไปใช้ตำแหน่งหน้าที่นะคือการไปกล่าวหาคนมันได้แต่ต้องมีหลักฐานไงถ้าเราไปกล่าวหาเขาโดยไม่มีหลักฐานก็ฟ้องหมิ่นประมาทเอา นะครับเพราะฉะนั้นก็ หลักกฎหมายก็
อันเนี้ยทนายเดชายืนยันเลยว่าป๋าเบียร์กับเจ๊ตั๊กที่แน่ๆ2คดี 1โฆษณาเกินจริงเพราะอย่างที่บอกทองคำ 99.99 ที่เป็นของแถมแต่มันไม่ใช่แล้วก็ทองเนี่ยที่บอกว่า 99.99 แต่พอไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บคุณภาพมันไม่ถึง 99.99 ไงอันนี้โฆษณาเกินจริงโดนแน่ๆแล้วก็ข้อหาฉ้อโกงส่วนว่าฟอกเงินให้ใครไหมเลี่ยงภาษีหรือเปล่าอันเนี้ยทนายเดชาบอกหน่วยงานต้องไปตรวจสอบเพราะเชื่อว่า2เรื่องนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมมันคือต้นตอของคดีฉ้อโกงที่ถูกดำเนินคดีมา
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ